สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีเมนูข้าวผัดไส้กรอกสไตล์เกาหลีมาฝากค่ะ ข้าวผัดวันนี้นะคะจะหอมน้ำมันงามากเลย แล้วก็มีผักหลากชนิดครบสีเลยค่ะ ทานกับไข่ต้ม โกชูจัง คลุกน้ำมันงากับงาขาวนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือกิมจิเกาหลีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เริ่มจากข้าวหอมมะลินะคะ เราใช้ข้าวไทยค่ะ หุงค้างคืนแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ กระเทียมจีน หั่นแว่น ถั่วแระญี่ปุ่นแกะเมล็ดนะคะ เห็ดหอมสดซอย ผักโขมนะคะ เด็ดเอาแต่ใบค่ะ แครอทหั่นเป็นเต๋านะคะ ไส้กรอกหมูอาราบิกิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันงากับงาขาวคั่วของเกาหลีแท้ๆนะคะ ส่วนเครื่องปรุงจะมีแค่เกลือกับซีอิ๊วขาวค่ะ เรามาเริ่มจากเอาไส้กรอกมาทอดก่อนนะคะ น้ำมันที่ใช้จะเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ พอไส้กรอกสุกทั่วนะคะ สังเกตได้จากหนังเริ่มปริๆออกนะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาผัดเครื่องต่อนะคะ เริ่มจากแครอทก่อนค่ะ เพราะว่าเป็นผักที่สุกช้าที่สุดนะคะ เราก็ผัดจนแครอทเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีใสๆเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็จะใส่ผักที่เตรียมไว้นะคะ ก็คือกระเทียม ถั่วแระญี่ปุ่น แล้วก็เห็ดหอมสดค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมเกลือลงไปสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติในตัวผักนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักโขมลงไปผัดเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ จนกระทั่งใบผักเริ่มสลดนะคะ เราก็จะเติมข้าวค่ะ ลงไปผัดต่อเลยค่ะ คลุกข้าวให้ทั่วนะคะ ให้ผักกับข้าวเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็จะเริ่มใส่น้ำมันงานะคะ ใส่ให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว คลุกคลุกบี้บี้ให้ทั่วนะคะ สังเกตได้ว่าจะไม่ใช้สันตะหลิวเนี่ยกดไปที่ข้าวเลย เพราะว่าจะทำให้เมล็ดข้าวหักนะคะ คลุกให้ทั่วและชิมรสตามชอบนะคะ เมื่อคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยงาให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็คลุกอีกรอบหนึ่ง ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ